วันนี้จะมา unbox เจ้า abc รถเข็น abc นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นแบบที่สามารถพกขึ้นเครื่องได้ เราจะมา unbox แล้วก็แกะรีวิวกันไปพร้อมกัน ไปโดนที่งานเด็กมา งาน baby ก็ถ้าถามในงานของแถมเยอะไหมผมไปช่วงเย็นก็ได้ที่นอนกลับมาที่นอนของลูกอันนึงแต่ได้ car seat เรามีแหละแต่โปรในงานรู้สึกจะซื้อพร้อม car seat อะถูกมาก แกะกล่องออกมาเราจะเจอบุอย่างนี้ กระดาษอย่างนี้ แล้วก็ถุงอันนี้เป็นกระเป๋าสำหรับใส่เจ้าตัวนี้นะครับ ไว้ก่อนเรามาดูโดยรอบ อ๋อมันมีที่ถือเราก็โง่เองนะ โอเค เจ้างานตัวนี้ก็ถือว่าแบบทำออกมาสวยนะ แต่เรายังไม่ได้ประกอบล้อ ก็ต้องประกอบล้อกันไปก่อน เดี๋ยวผมมาประกอบพร้อมกับเพื่อนเลย ให้ดูพร้อมกันไปเลย ควรดูคู่มือไหมเดี๋ยวดูแป๊บนึง คู่มือภาษาอังกฤษ ที่ผมชอบตัวนี้จริงๆ คือด้วยตัวล็อกเขาเป็นแม่เหล็ก มันก็น่าจะช่วยให้เรา คือรุ่นใหม่ๆ มันเป็นแม่เหล็กตัวเก่าอ่ะมันเป็นตัวกิ๊บล็อกที่ผมมี แล้วมันไปหนีบถูก ช่วงเป้าลูกบ่อย ผมก็สงสารเขา ก็เลยคิดว่าตัวนี้น่าจะตอบโจทย์เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูว่าตัวล็อกมันเป็นแบบไหนนะ แต่ผมเรามาประกอบพร้อมกันก่อนว่ามันเป็นยังไง แต่เราจะสิ่งที่ต้องประกอบตอนเราซื้อมา ก็คือล้อนะครับ ล้อเขาจะไม่ประกอบมาให้ เดี๋ยวถอดจุกอันนี้ออก อันนี้ตบเข้าไปเลยไงเลย อ๋อมันเป็นเขี้ยวล็อกอยู่ตรงนี้ แต่เสียบเข้าไปปุ๊บมันล็อกเลย ล้อนี่ค่อนข้างลื่นเลยแบริ่งดี โอ้การล็อกดี การล็อกทำออกมาใช้ได้ ถ้าเทียบกับงานจีนที่ผมเคยเล่นก่อนหน้านี้ผมเล่นงานแบบที่ซื้อถูกๆอ่ะ มันก็ค่อนข้าง เขาเรียกอะไร ใช้แล้วตะกุกตะกักในการประกอบกับตะกุกตะกักในการที่ว่า เรา เข็นนิดนึง แต่ถ้าถามว่าตอนนั้นผมก็ คิดว่าซื้อถูกไปก่อน มันการล็อกมันค่อนข้างแน่นหนาดิ อันแบรนด์นี้คือแบรนด์ abc นะ โอเค ติดตั้งง่าย เสียบแล้วไม่ค่อยมีจุดที่ว่าเขาเรียกว่าเกิด defect ที่ในการประกอบอ่ะ ก็ถือว่าใช้ดีอยู่ กับราคาในงานมันลดเยอะเหมือนกัน การเข็นการพับอะไรก็ ดูชิ้นงานผมดูใกล้ๆว่าตรงบริเวณนี้มันออกแบบตัวล็อกตัวเนี้ยมาได้สวย แล้วก็ เดี๋ยวเรามากางพร้อมกันแป๊บนึงนะ ตั้งกล้องก่อน ก็หลักๆเราเริ่มมาจากตอนนี้ก่อน แล้วเราก็เอากระดาษออกไปก่อนนะครับ ไม่รู้เห็นไหมเห็นไหมเอ่ยเห็น วิธี กางของมันเนี่ยน้ำหนักมันถือว่าเบา เราควรจะยกตรงไหนตรงนี้ด้วย ซึ่งแบบเคสที่แบบดีไซน์อะไรผมว่ามันออกมาสวยนะกับฟังก์ชันมันเดี๋ยวผมให้ดู มีหลังคา ที่ผมชอบเดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้ ล้อมันเลื่อนมากเลย ผมชอบจุดล็อก เนี่ยเป็น detail มัน ซึ่งแบบ จับเนื้อหรืออะไรหรือแบบตัวล็อกพวกเนี้ย ความแน่นหนามันค่อนข้างเยอะ คือก่อนหน้านี้ผมก็ซื้อรถเข็นราคาย่อมเยา ซึ่งอีกจุดที่แบบถูกใจเลยคือตัวล็อกตัวนี้ เป็นระบบแม่เหล็ก แต่ก่อน เราใช้ระบบอันนั้นก็จะจับให้มันคู่กัน ค่อนข้างยาก เนี่ย ไม่รู้เห็นไหมเดี๋ยวผมกางตรงนี้ก่อน โอเคเนี่ยปุ่มมันง่ายเลย เราก็เพิ่งรู้ว่าเอ้ยบางทีมันราคาสูงกว่ามันมีเรื่อง detail ตรงนี้ แต่ไม่ใช่บอกว่าของทั่วไปไม่ดีนะ เพื่อนๆกำลังเลือกอยู่หรือลังเล ผมจะแนะนำว่าบางทีเราอาจจะซื้อราคาสูงขึ้นนิดนึง เพราะว่าเนี่ยอย่างระบบตรงนี้เห็นไหม ซึ่งถ้าเกิดซื้อทั่วไปมันจะถ้าเราซื้อแบบธรรมดามันไม่ค่อยมีเป็นแม่เหล็กระบบอย่างนี้ กับการล็อกอย่างนี้ ซึ่งบางทีพอเราวางเด็กพออายุเขาประมาณ 3-4 เดือนการที่เราจับเขานั่งแล้วล็อกเขาจะค่อนข้างดิ้นมันก็ทำให้เราจับก็ลำบากอยู่แล้วเราต้องมานั่งรวบสายตรงเนี้ยมันอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแหละแต่ผมเจอปัญหาตรงนี้กับลูกผมนะก็คือเขาดิ้นมากสุดท้ายผมก็ว่าอันนี้มันน่าจะตอบโจทย์ในการล็อกเขา ไอ้ที่ชอบอีกอันหนึ่งก็คือไอ้ตรงนี้มันมีเหมือนกันหมดแต่ของยี่ห้อไหนก็มีแต่ตัวล็อกอะ ดีล็อกใช้ได้อันนี้เป็นช่วงตะกร้านะครับช่วงตะกร้าก็ ออกแบบมาดีแต่ถ้าเทียบกับแบรนด์อื่นอ่ะเขาจะแถมพวกกันมุ้งอะไรแต่ยี่ห้อนี้ไม่แถมเลยกันมุ้งนี่ กับตรงนี้ไม่ใช่เป็นระบบผูกเชือก การปรับนอน เนี่ยมันจะเป็นการดึงแล้วลงมาตามระดับที่ตั้งแล้วก็อันนี้นอน ซึ่งพอนอนปุ๊บภายในก็ถือว่าใช้ได้เลย แล้วก็ระบบที่มันเป็นแม่เหล็กอีกจุดหนึ่งคือตรงนี้ แม่เหล็กเขาให้มา2จุดนะ ทำให้การ อันเก่ารุ่นเก่าที่ผมซื้อมามันจะเป็นตีนตุ๊กแกซึ่งอันนี้ผมบอกว่าดีเลย จะเป็นยี่ห้อรุ่นนี้นะครับ กับถูกใจเวลาพับ การฟังก์ชันที่มันพับลงมาแล้ว step แรกอีก step หนึ่งก็คือรูดซิปผมเหยียบเบรกให้ก่อน ไม่เหยียบเบรกไม่ ดุกดิกดุกดิก ก็คือโค้งมาเพิ่มได้สำหรับเวลาไปข้างนอกคือเดี๋ยวนี้ไปข้างนอกบางทีคนเขาชอบจามแล้วไม่ใส่แมสก็นี่ก็ช่วยกันลูกเราได้ระดับหนึ่ง ข้างๆก็เป็นตีนตุ๊กแกเหมือนเดิมถ้ากรณีกันเด็กร้อนเราก็เปิดท้าย ก็ บวกส่วนลดเสร็จแล้วก็ลดไป หลายเยอะอยู่นะ หรือเพื่อนๆซื้อได้ถูกกว่าผมก็ยินดีด้วยเลยอันนี้พอดีแบบ ได้มารีวิวให้ดูว่าแบบ ดีไซน์เขาตรงนี้ก็เขาบอกมันเป็นอลูมิเนียมชุบเงาผมก็ไม่แน่ใจนะแต่น้ำหนักมันเอาเรื่องอยู่ กับอีกอันนึงที่ชอบตอนแรกดูของอีกยี่ห้อหนึ่ง ตรงนี้เราจะมันไม่ใช่กางมาแล้วแบบล็อกอย่างเงี้ย อันเนี้ย อีกยี่ห้อหนึ่งคือเราต้องพับขึ้นมาแล้วก็ดัดตรงนี้เอียงตามอันนี้เป็นแบบล็อก ซึ่งอันนี้มันใช้ได้กับเด็กเล็กไปจนถึง5 ขวบแล้วก็น้ำหนักเห็นเขาเคลมไว้ที่ประมาณ50 โลนี่ ก็โดยรวมก็โอเค เผื่อใครสนใจนะครับเดี๋ยวผมพับให้ดูอีกที จะได้ดูไปพร้อมกันผมว่ามันพับง่าย ใช้งานง่ายดี นะ ให้ดู เนี่ยมันเป็นอย่างนี้แบบมันพับจริงๆอ่ะมันไม่ใช่เหมือนที่ผมเจองาน เขาเรียกงานก๊อปปี้นิดนึง เนี่ยเวลาเราเก็บล็อกสุดมันจะมี2ล็อกนะก๊อกแรก ก๊อก2แล้วล็อกก๊อกสุดท้ายเนี่ยถือขนาดมันก็ กระทัดรัด บอกเอาขึ้นเครื่องได้แต่ผมไม่แน่ใจนะแต่ โดยรวมก็ ด้านข้างผมเห็นหน้าเว็บแม่งไม่บอกไม่มีโชว์ข้างๆให้ดูนี่ด้านนี้ด้านตรงด้านนี้เพื่อนๆจะได้เห็นทุกมิติเผื่อกำลังลังเลก็เล็ก ก็ถ้าเกิดถามว่าพับเสร็จแล้วขนาดเนี้ยผมเอามาใช้กับรถเก๋งเล็กวางด้านหลังมันก็ยังพอมีพื้นที่เก็บของซึ่งอีกคันหนึ่งผมมันใหญ่พอพับปุ๊บมันเกะกะ ก็เดี๋ยวผมจะมารีวิวคันอื่นให้ดูว่าคาร์ซีทแต่ละตัวมันเป็นยังไงกับของเด็กที่ว่าที่ผมซื้อมานะว่ามันมีตัวไหนบ้างที่ว่าน่าใช้แต่เท่าที่ดูยี่ห้อนี้ ถ้าไม่ติดเรื่องน้ำหนัก ถ้าไม่เทียบกับไอแบรนด์อื่นที่ว่าเรื่องน้ำหนักผมว่าความแข็งแรงถือว่าโอเคเลยกับความสวย ครับ